สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม สำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการสร้างปุ่มใน GOOOGLE Sites นะครับว่ามีวิธีการอย่างไร ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาที่ หน้าของ Google Drive ก่อนนะครับ เข้ามาในหน้า Google Drive เพื่อที่จะทำการ เปิด GOOOGLE Sites ขึ้นมานะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก GOOOGLE Sites แบบนี้นะครับ ถ้าใครมี GOOOGLE Sites อยู่แล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ GOOOGLE Sites ได้เลยนะครับ ไปกดที่ไฟล์ GOOOGLE Sites ได้เลยเนาะก็จะขึ้นหน้า GOOOGLE Sites ขึ้นมาแบบนี้ นะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการ เปิดไฟล์ครับที่เราต้องการจะลิงก์ไปนะครับ เมื่อกดปุ่มแล้วเราอยากให้ มันลิงก์ไปไฟล์ไหน เราก็กดอย่างตอนนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าถ้าผมกดปุ่มแล้วเนี่ยผมอยากจะลิงก์มาที่ไฟล์ของGoogle Form ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นแบบทดสอบเนาะ Google Form ตัวนี้ซึ่งเป็นแบบทดสอบก็คือถ้ากดปุ่มแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่กดปุ่มเนี่ยมาทำแบบทดสอบ เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ต้องมาเอาลิงก์นะครับ ก็คือการวิธีการก็คือกด คลิกขวาแล้วก็ รับลิงก์ตรงนี้นะครับ กดรับลิงก์ตรงนี้ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ กดคัดลอกตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ แนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ นะครับ ตรงนี้ควรจะเป็นคำว่าทุกคนที่มีลิงก์เพราะวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยคืออยากให้เด็กนักเรียนเข้ามากดแล้วก็ทำได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องตั้งเป็นว่าคำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ คัดลอกแล้วก็กดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นเราจะมาสร้างปุ่มกันครับ วิธีการก็คือมากดที่ปุ่มตรงด้านนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ ผมวงให้ ปึ๊บ นี่นะครับ กดปุ่มเลยครับ จากนั้นจะขึ้นกล่องข้อความตรงนี้มานะครับ โดยที่ช่องแรกตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อ ลงไป ตรงนี้เนี่ยผมต้องการให้เด็กกดไปแล้วไปทำแบบทดสอบใช่ไหมครับ ผมก็อาจจะพิมพ์ว่า ทำ แบบ ทดสอบ คลิกอย่างนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับแล้วลิงก์ตรงนี้จำได้ไหมครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ลิงก์ครับ นี่เราก็ กด cursor นะครับวางไปก่อนหนึ่งทีให้มันมีตัวกระพริบแบบนี้แล้วก็กด คลิกขวานะครับแล้วก็ วางนะครับ แล้วก็กดแทรกครับ เราจะได้ปุ่มตัวนี้มาเห็นไหมครับเราจะได้ปุ่มตัวนี้มา ที่สามารถกดแล้วไปที่ลิงก์ที่เราต้องการได้นะครับถ้าอยากจะให้กดไปที่ YouTube ก็เอาลิงก์ YouTube มาใส่นะครับวันนี้เอาลิงก์ตัวนี้มาใส่นะครับให้เห็นกระบวนการเนาะ วิธีการนะครับตรงนี้มันจะเพิ่มธีมเพิ่มอะไรได้เนาะก็ลองไปเล่นดูนะครับตรงนี้เล่นดูได้ พอได้ปุ่มตรงนี้แล้วนะครับเราจะมาทดสอบกันครับว่าปุ่มตัวนี้ใช้ได้จริงหรือเปล่าโดยการมากดที่ ตรงนี้ครับ กดที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะทำการทดสอบครับ กดเข้ามา1ทีครับ มันจะมาขึ้นหน้านี้ครับ แล้วทำการทดสอบโดยคลิก1ครั้งครับ เราจะมาดูแปลว่ามันขึ้นมาหน้าแบบทดสอบ นะครับผู้ที่จะทำแบบทดสอบเมื่อเห็นปุ่มนี้แล้วกดก็จะมาขึ้นหน้านี้แล้วก็จะเริ่มทำแบบทดสอบได้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการสร้างปุ่มนะครับแล้วก็เป็นปุ่มที่สามารถกดแล้วก็ไปที่ ลิงก์ที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Form YouTube หรือหน้าเว็บอื่น นะครับตรงนี้ก็นำไป ปรับใช้นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาดนะครับก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ